สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ อาจารย์เซียนโคราช
สวัสดีครับ
ค่ะ สบายดีบ่คะอาจารย์
สบายดี
สบายดีคือเก่าเนาะ
เก่า
จ้ะ ก็บ่ฮ้อนบ่หนาว บ่คืออยู่ต่างจังหวัดคือว่าน่ะ ขออนุญาตพูดถึงแนวทางเดิมเนาะค่ะ ของงวดที่แล้วของอาจารย์เนาะ ป๊าด คักๆ เลขวิ่งบนเนาะค่ะ เด่นบนเด่นล่างของอาจารย์นี่แหม เอฟซีเบิ่งเด้อนี่ อาจารย์ให้มาบนล่าง 2 กับ 9 เนาะค่ะ ปรากฏว่าเลขออกบน 209 เนาะ มาทางขาเนาะค่ะ เป็นคู่โต๊ด
มานี่ คู่โต๊ด
จ้ะ ส่วนเลขล่างอาจารย์ให้ที่ 15 ออก 51 เนี่ยสิ งวดนี้ตรงเป้งเลย นี่ 1551 ส่วนหลักร้อยเนาะค่ะอาจารย์ 3 กับ 0 ปรากฏว่า 0 นี่ <laughs> มาหลัก 10 ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แล้วก็เลขติดบนของอาจารย์มี 2 มี 3 มี 4 เนาะค่ะ ก็ 2 มา 2 มาหนึ่งตัวเนาะอาจารย์เนาะ ก็ถือว่าสามงวดติดแล้วนี่ เอฟซี เดี๋ยวสิเบิ่งของงวดที่ 1 ธันวาเนาะค่ะ ย้อนดู 1 ธันวาเนาะ ไล่ให้เบิ่ง 16 เนาะค่ะ อาจารย์ให้ 16 บนออกล่าง อันนี้คือย้อนหลังให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าแนวทางทิศทางของอาจารย์เซียนโคราชเนี่ยเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มาครบบน มี 3 มี 6 มี 1 เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็มามีครบบน อันที่เลขออกงวดวันที่ 1 ธันวา มาเบิดซุโต งวด 1 ธันวาครบบน แล้วก็งวดวันที่ 16 เนาะอาจารย์เนาะ วันที่ 16 นี่อาจารย์ให้ล่าง ออกบนมื้ออาจารย์เด้อ 36 แหม 63 เนาะ
แม่น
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 ออกบน 63 บน เนี่ย อันนั้นคือ 16 ธันวาเนาะ อันนี้ก็ย้อนหลังกลับไป หลักร้อยมัน 83 863 เออ จำได้ 863 อันนี้ก็แนวทางย้อนหลังเบิ่ง ให้เบิ่งนำแน่แอดก็สิว่าเนาะ สามงวดย้อนหลังเนาะค่ะ ของอาจารย์ เอา บัดนี้เฮาก็สิไปงวดวันที่ 17 มกราคมเนาะ 2568 พุทธศักราชใหม่ ปีนี้เลขเข้าลืมปึ้มปั๊มเนาะอาจารย์เนาะ เข้าดีเนาะ
โอ้ ดูนี่ ปีนี้เลขเข้าดี เพราะว่าเริ่มต้นศักราชใหม่เลขดี เลขลาว เลขฮานอย เลขดีเบิดทุกเลข
เนาะ ฮานอยก็เข้าดีบ่อาจารย์ บ่ได้เข้าไปเบิ่งไหมคะอาจารย์
ก็เข้าดีได้อล่ะ วันนี้ก็เด้งรอบปกติบ่วะ
บ่ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะมันเนาะ
มันก็เด้งดูได้เลยรอบปกติ เมื่อก่อนก็เป็นเด้งพิเศษ แบบนี้ก็มาเด้งสองมื้อสามมื้อติดกันนะ
จ้ะ
อันนี้มาเด้งรอบปกติสองมื้อติดแล้วบ่
โอ้ บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เนาะค่ะเพราะว่าแอด เพิ่งมาแต่ต่างจังหวัด <laughs> มันก็เลยว่าโอ้คือคักแท้เนาะเอาผู้ใดอยากได้แนวทางเพื่อนบ้านกับอาจารย์โคราชเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้เนาะค่ะ คือด้านล่าง ใครอยากได้แนวทางเพื่อนบ้านมีทั้งเมื่อวานนี้เล่าของอาจารย์ก็แตกจักงวดติดกันแล้วอาจารย์เล่า
เงื่อนสามแล้ววะ
สามงวดติดแล้วบ่ค่ะอาจารย์
สามงวดติดแล้ว
โอ้ คักๆเลยไหม เอาบัดนี้
งวดก้อนก็แตกบนล่างได้แหละเนาะแตกบนล่างได้งวดได้นะงวดมีแตกบนล่างงวดหนึ่งแล้วมันแตก
ฮะ เขาบนเขาล่างงวดที่แล้วงวดก่อน
งวดก่อน
แม่นบ่
แม่นมั้ง
บัดนี้ก็งวดนี้ก็เข้า81นี่
อืม
เนาะ แนวทางเพื่อนบ้านไผอยากได้แนวทางเพื่อนบ้านกับอาจารย์เซียนโคราชก็เดี๋ยวเสียเบอร์โทรให้เนาะค่ะเบอร์ไลน์ add ไลน์ ID ไปขอนำอาจารย์ได้รับทุกสายอยู่ดอกอาจารย์ว่างอยู่เนาะเดี๋ยวนี้อาจารย์เนาะ
อืมครับครับ
เอาบัดนี้มาอาจารย์เฮาสิไปรัฐบาลไทย
โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย วันที่17
ค่ะ จ้ะ68บนล่างค่ะอาจารย์ตัวใดค่ะ
บนล่าง เน้นบนล่าง2กับ3
ค่ะ
เด่น2กับ3
บนกับล่างเนาะค่ะ มี2กับ3เนาะจ้ะ
2 กับ3
เอา จ้ะ
แยกได้คือ2ล่าง3บนนั่นแหละ
จ้ะ บัดนี้จับคู่ค่ะอาจารย์
จับคู่บน
จับคู่บน จ้ะ
กันล่างเด้อ บนกันล่างเด้อ
บน จ้ะ
03
03ค่ะ
04
04ค่ะ
83
83ค่ะ
73
73ค่ะ เอามานี่ ล่างค่ะอาจารย์
บนกันล่างเน้นตัวเน้นก่อน
ล่าง จ้ะ
เน้น83ตัวเดียวครับปะ83
ปาดคือสิเน้นตรงตัวเดี๋ยวบัดนี้ ปาดปาดปาดบนล่างเนาะค่ะอันนี้บนล่างเด้อเลขวิ่ง2ตัวนี่ มีบนมีล่างบนกันล่างเนาะค่ะ83เนาะค่ะ อาจารย์เน้นให้ชุดบนก็คือ83เม็ดเดียว เม็ดเดียวบ่อาจารย์
ก็เม็ดเดียวแหละถ้าติดถ้าไผมาติดศูนย์นี่ก็03เด้อ
คันมากก็คือ03เนาะ
แม่นจะติดศูนย์นะ
จ้ะ
ว่าเลข3เนี่ยมาทุกสูตรเด้มาทุกสูตรแล้วสูตรพวกนี้บ่ค่อยผิดด้วยสูตร4ตัว บ่มีผิด7-8สูตรติด3หมดทุกตัว
ค่ะ
มันน่าจะ3มา
บัดนี้ จ้ะ
คิดว่านะ
บัดนี้ล่างค่ะอาจารย์ล่างกันบนค่ะ
ล่างกันบน24
24
25
ค่ะ
แล้วก็27
ค่ะ สาม
ให้ซื้อทั้งสามคู่เลยนะซื้อทั้งสามคู่เอา26อีกคู่หนึ่งปะ
26บ่ค่ะ
26อีกคู่หนึ่งเพราะว่าเลข4 5 6 7นี่ต้องมาตัวหนึ่ง
ก็คือ 24 25 27แล้วก็26บ่ค่ะ
แน่นอน แม่นเอาไว้สี่คู่แหละ
จ้ะ เน้นตัวไหนคะอาจารย์
ว่าเน้นนี่สองเอาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่24กับ25ซะ
ตัวเน้นคือ24กับ25บ่ค่ะ
แม่น
ตัวเน้น24 กับ
เลข 7เนี่ยบ่ค่อยปานใดละ
25ล่างกันบนเนาะ บนกันล่างเด้อสิจ้ะ
กันบน
บัดนี้หลักร้อยบ่อาจารย์หลักร้อยตัวใดคะอาจารย์
หลักร้อยได้เลขคี่ 91
มี9กับ1
มี9มี1มี9มี1กันเลข6ไว้ เลขคู่กันเลข6ไว้
จ้ะ อันนี้หลักร้อยมี9มี1แล้วก็ตัวกันคือ6เนาะค่ะเนาะ
แม่น
สามตัวค่ะ
สามตัว903
สามตัวมี903ค่ะ
983
983ค่ะ
973
973ค่ะ
เนี่ยทั้งสามตัวนี่ละสามคู่นี่ละ
จ้ะ
จัดรถงวดนี้บ่แน่สามตัวแตก แตกก็แตกตรง
เนาะ เลขติดบนค่ะอาจารย์
ๆเลขติดบน879
ติดบนเนาะค่ะ
789ละ
ติดบนมี7มี8มี9เนาะค่ะ
ครับ บ่แน่เด้ออาจจะมาสองตัว
จ้ะ
เลขติดบนงวดนี้เพราะว่าสูตรนี่มันผิดไปสองงวดติด ถ้าผิดสองงวดติดเมื่อไหร่จะมาสองตัวทันที งวดที่สามจะมาสองตัวทันที
มันจะเข้าเนาะ
แม่นมันผิดไปสองงวดติดเด้
แม่นค่ะ เขามีวิ่งทางขาพร้อมนี่ พูดถึงคันเพิ่นผู้เพิ่นเล่นเป็นก็เอาจัดโลดเนาะแนวทาง
เลขคู่ทางนี่คู่ทางนี่เลขบนนี่ให้3กับ9เนี่ย
3กับ9คู่ทางมันบ่อาจารย์
แม่นคู่ทางแม่นถ้าไปเล่นมาคู่ทาง3 9จัดโลด
คู่ทาง3กับ9บน
บ่น่าผิดหวัง
เขียนให้เพิ่นอยู่บ่ฮื้ออาจารย์คู่ทาง
บ่ต้องก็ได้หรอก
ให้เพิ่นฟังเอาเนาะฟังเอาได้เนาะ
ให้เขาเจ้าฟังเอาแล้วก็เพิ่นก็สิ FC เพิ่นก็สิฮู้อีกติ
จ้ะ
คู่ทางเพิ่นก็ฮู้เพิ่นก็บ่ฮู้หรอกคู่ทางเป็นหยังก็คือกันนั่นล่ะ
อันนี้ก็เบอร์โทรอาจารย์เนาะ0958431124ให้เพิ่นโลดเนาะถ้าเพิ่นอยากโทรหา
แม่น ครับครับครับ
อันนี้เบอร์อาจารย์เด้อ0958431124บ่ได้เบิกบอกเลขเนาะค่ะแต่เป็นเบอร์โทรเด้อนี่เด้อ
งวดนี้มั่นใจแล้วงวดนี้มั่นใจอยู่คือสิเข้าอยู่
เนาะ
แม่น เข้าอยู่ดอกครับ เข้าอยู่งวดนี้
อันนี้คันเข้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่ติดเนาะ สี่งวดติดนี่ คันเป็นเข้างวดนี้แม่นบ่อาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
เอา ขออนุญาตทวนตัวเลขเนาะค่ะ คันบ่ถืก เขียนบ่ถืกก็แย้งเนาะค่ะอาจารย์เด้อ เห็นบ่ เอฟซี บางคนก็ว่าขยายใหญ่ๆ ให้แม่เบิ่งแหน่โจ ซั่น ตาบ่ดี ผู้เฒ่าเนาะ เอา 17 มกราคม 2568 อาจารย์เซียนโคราชนะ คลิปนี้แต่ละคลิปก็คือคลิปเดียว จบรวดเดียว แอดจัดให้เลย มื้อนี้โค้งสุดท้าย คลิปเดียวไปเลย บนล่าง 2 กับ 3 นะคะ แล้วก็บนกันล่าง 03 04 83 73 เน้นที่ 83 แล้วก็ล่าง 24 25 27 26 เน้นที่ 24 25 นะคะ ส่วนหลักร้อยนะคะ มี 9 มี 1 นะคะ กันก็คือ 6 หลักร้อยเด้อนี่ สามตัวมี 903 983 973 นะคะ ติดบน เลขติดบนมี 7 มี 8 มี 9 นะคะ อันนี้ถูกบ่อาจารย์ ถูกเนาะ
ถูกครับ ถูก
จ้ะ เอา อันนี้ของเก่าให้เบิ่งใส่กัน ของเก่าของใหม่งวดที่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่าลางคนก็เอาของเก่าให้ดูด้วยแอด เพิ่นว่าให้เบิ่งนำแน่ เพิ่นว่าเบิ่งใส่กัน นี่ ทิศทาง แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็บ่คือกันที่อาจารย์เพิ่นว่าเบิ่งของเก่าใส่ เพิ่นก็สิไปเปรียบเทียบเนาะ แบบใดจั่งใด แนวทางค่ะ อาจารย์เป็นจั่งใด
ประมาณนี้ล่ะก็ จ้ะ ปีใหม่นี่ให้ทุกคนโชค ให้ทุกคนหมานด้วยเนาะ วันที่ 2 ปีใหม่เนาะ แม่นบ่
จ้ะ
ให้ทุกคนโชคๆ กันหมานกัน ทุกๆ ท่านทุกคนล่ะ
เฮงๆ ปังๆ
เฮงๆ ปังๆ กัน ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ ไอ้เรื่องบ้านเนี่ยเป็นจั่งใด
โอ้ย เรื่องบ้านยังบ่ทันนั่นดอก ก็อยู่ไปเรื่อยสิละ
เออ เอาซั่นนะ ผู้ใดสนใจอยากได้บ้านเนาะ
สนใจก็
โทรหา ครับ ครับ โทรหาอาจารย์เนาะ อยู่แถวคูบอนเนาะ ทาวน์เฮาส์สองชั้น
คูบอนครับ ครับ
เอา
โทรมา โทรมา ใครอยากได้ก็ได้
ตามนี้เนาะอาจารย์ สุดท้ายอาจารย์อวยพรให้เอฟซีนะอาจารย์บัดนี้
ก็อวยไปเลยเด้อว่าหั่น
เอาอวยละบ่ เอาซั่นนะ อาจารย์ก็สิได้อำลาพาจากเอฟซีตัวซั่นนะ ค่ะอาจารย์ เรียบร้อยแล้วก็มีโชคมีลาภมีหมาน ครับ ทั่วหน้ากันด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์เซียนโคราชนะคะ ตามนี้นะคะอาจารย์ กราบขอบ
นั่นแหละ
ค่ะ กราบขอบคุณอาจารย์มากๆ ค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แนวทางจากอาจารย์เซียนโคราชก็ตามนี้เนาะค่ะ เอฟซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้ งวดนี้หยิบจับสลากลอตเตอรี่ใบใดให้เป็นรางวัลที่ 1 ให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ